สวัสดีนะครับ โอ้โหใครไม่รู้มาทำอันนี้ไว้เนี่ยพี่เอแน่เลยเนี่ย
จมนะพี่รอบเนี้ยเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวต้องกบรอยนะครับ ดันเลน ปกติเราก็เห็นกันดึงเลนนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมา
แค่สองเลย
โอ้
โอ้ใส่แบบดันนะครับผม
ใส่เกียร์สองก่อนนะครับ
แบบหน้า
ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้วิ่งไวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
น้ำมากเลยอ่ะ
โอ้
ช่วยกิน นะเนี่ย
โห
โอ้
โอ้ดันยังเยอะท่านผู้ชม โอ้ดันขนาดนี้เลยเหรอ่ะ นะ โอ้โห
เดี๋ยวมากเลยอะเลยคันนี้ ไม้ยาววิ่ง
โอ้สุดยอดแล้วขนาดนี้ท่านผู้ชม นี่นะเวลาเลี้ยว ดัน นี่ โอ้โห เนี่ย โอ้โหสุดยอด ว้า นี่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ถ้าจะขับขนาดนี้ก็ เจ้าของนาไล่ขึ้นละ อันนี้ดันเลนนะครับ โอ้โหโอ้โหดูดิตอนเลี้ยวอ่ะดูดิ เลย สุดยอด นี่ โอ้โห โอ้ แต่ว่าเสียงมันดังปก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 ในคืนนี่นะบางโคนนะครับ สุดยอดพี่เรียบคลิป มันจะลงได้เลยก็ได้ ไม่มีน้ำอ่ะ <laughs> แน่นอนมากท่านผู้ชม ผมว่าอนาคตเนี่ยต้องมี option เพิ่มมาอีกนะครับสำหรับคันนี้
แต่บางคนเลยเดี๋ยวพี่สั่งรับผิดชอบให้พี่
ตัวนี้นี่เป็นสูตรทางร้าน
<laughs> สุดทางลาน
เดี๋ยวพี่สั่งรับผิดชอบให้พี่
การหลับใน
ทางร้านใส่รับยอดเลย
แหมโอ้ย โอ้โหขับโหดเกิน โอเคเรียบร้อย เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เอาไปเจอคลิปหน้า